สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องสายเปย์เล่ครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มไถไฮ่ไถนา เตรียมดินสิหว่านข้าวเนาะครับ ปลาหันเลยท่านละหว่านอยู่ของเจ้าของก็เด้อ เพิ่งซ่อมรถไถเรียบร้อยครับ สองสามมื้อนี่เริ่มลงมือแล้วครับ เอ้า เมื่อคืนนี่ก็ไต่ไฟแมงไว้ครับ ไต่มันสัก 2 ชั่วโมงเนาะ ก็ได้หลายเติบครับ มาเบิ่งกันเลยครับ มีแมงหยังเนี่ย หลากหลายเลยครับเว้ยเนี่ย ส่วนมากเป็นขี้โปมครับ ดักแด้ จักจั่น จักจั่น ขี้โปม ขี้โปมหลายเลยคืนเนี่ย ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ขี้โปม แม่ล้วนๆ เลย ขี้เต่าก็มีครับ ถือว่าได้ของดีครับมื้อนี้ เลือกก็ไปขั่วครับ อื้อหือ กินนู่นก็ไปนำ กินนู่นก็ขั่ว ตั๊กแตนน้อย ขี้เต่าหลายครับ สดเลย แมงตับเต่าเนาะ ที่นู่นก็หลายครับ ตรงนึงก็เป็น ที่ออกก็เป็นเนื้อไก่เงี้ยเป็ดครับ กี่ซ้อนบ่ค่อยมีเหมือน โอเคครับ เก็บกัน เอาแต่แนวกินนะ เอาแต่พวกของที่กินครับ เนื้อไก่รส โอเคครับ ครับ สรุป แต่หลายเติบครับ โอเคครับ พอได้ขั่วเนาะ ขั่วแบบรวมๆ เลยครับ ปุ่มแล้วที่เด็ด แซ่บๆ ครับ ตำบักถั่ว ตำบักแตงกันไปก็ โอ้ย อยากบอกอยู่ ที่หนึ่งอีกแล้วครับมื้อนี้ งานที่หนึ่ง แซ่บๆ ทั้งนั้นเลยครับ ว้า โอเคครับ พอดีได้เมนูยามเช้าเลย แซ่บๆ ครับ
ขี้ดินกันมาโล
ดอกกระเจียวบ้าวหอยเด้เนี่ย ปลูกเองซะปีกายปีก้อนนี่เนาะ หลอกออก ลอกเท้ามันน่ะ นั่นแหละ สักสองสามอัน เห็นเหลืองอ่อน เออ
ไป
ขุดเอาใหม่ๆเลยครับ แถวบ้านโคกบ้านเฮาบ่ได้กินนั่นล่ะ บ่มีเนาะ จัดโลด คัดสรรมาเด้ ดอกกระเจียวแดง
ลองดู
ไปเรียกเอาแต่ดอกกระเจียวแดงเอามาปลูก
ปลาเปลี่ยนเบิดเลยติ
ขุดเอา ว่าหลายคักเลยเด้ หลายคัก ตอนนั้นบ่เป็นดอกนะ เริ่มโคกมา เขาก็ปลูกออกดี โอเคอยู่ตัวนี้วะ
บ่
แต่การของเล่าอยู่ดิ
อันเจียวหวานพอข้อยก็แซ่บอยู่ดิ
บ่ เขาปลูกอยู่ไส
อยู่นั่น เว้นตายพุ่นหรือบ่
โอ้ ที่เอามาปลูกมันบ่
ต้นละ 10 บาทก็คือ 15 บาท
ลอกออก แก่ๆมันนะ โอเคครับ บอกเลยครับมัน จะจะสองคนนี่เพิ่มไปมาเด้อช่วงนี้ ปิดหัวไว้แล้วกัน ปรุงรส
จางๆไว้ก่อนเนาะ
เยอะ
อาชิโนโมโตะ
เยอะๆเลยคน
บ่ บ่
สู่งานธรรมชาติ
เอาละ เอาละ วาง วาง
เอาละ ขี้โปมแน่ ไม่ขี้เตาเยอะแยะ
แมงมันไหม
ขี้ตำคั่วเข้าไป มา งานที่หนึ่งเขา มาแล้ว ชูรส
กินตำบักถั่วได้แต่ว่ากินถั่วแม่งเลย
เน้นๆกันไปนี่ละ เข้มบ่ปลาแดก ปลาแดก
มันปลาแดกก็แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ สนับสนุนโดยปลาร้ายายซ่า แซ่บนัวถึงใจ ใส่เข้าไป
ชิมเบิ่งพิกัดนี่แหละ
บ่ ในร้านนี้ กินปลาแดกเลยเต้น กินปลาแดกเลยอีหลีวะ กินปลาแดกแบบบ้านๆเลย
เอาออกจากน้ำปลาแดก โตปลาแดกนะครับ
บ่ คั้นออกจากปลาแดกแล้ว
ต้มแล้วกินได้บ่ดิบ
บ่ กินกับข้าวได้เลยเต้นรุ่นนี้
ใส่น้ำแข็งกินก็ได้คันจะกิน
ดีนะ แซ่บที่หนึ่งครับมื้อนี้ จัดจานสวยงาม มันสุกไปแล้วครับ
สุก
เอาลองกันนะครับ เทียดๆเบิ่งกันนะ ขี้โปม
นี่จับของเสียบพร้อม โอ้ ตำบัก อันนี้ก็หอมว่ะ
ดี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  กินโน่นกันนะ
บ่ดีอยู่บ่
นั่นกอกออกบ่ขึ้นบ่ได้ไปท่าน
บ่า ได้ยินอยู่
ใส่เลยบ่เนี่ย
โฆษณาสินค้า
เอา ขี้โปม ของไปขี้โปมแล้วเนาะ ไปสุนัขแค่บอก
ทอดเนื้อก็มี
โอ้ยอิ่มตอนนี้นะ ตอน
อืม อืม
ดอกกระเจียวของบ้าหอย
ต้มข่าอ่อนๆแบบนี้
ทำไมสดๆไม่ได้สดๆเลยอยู่ เจียวแซ่บ หอมหวานมันกรอบอร่อย
กินแล้วค่อยมา
ทากับไม่ไหม้เลย บวกไม่ไหม้ ไม่ไหม้ชุดชุด เอาลงเรื่องของสดๆ โอ้การันตีได้มึง แซ่บที่หนึ่งอยู่แล้ว
ลุยกันเลย
คักคักคัก
คนปวมใช่ไหม
โอ้หายไป 2% แล้วตัวเนี่ย ซาบ่ได้ตัวเนี่ยมาครับมา เอาแซ่บๆเขาไว้
อืม เกี่ยว
ไกลๆกัน เรื่องไหนตำหุ่ง แซ่บนัวบ่
เงาหลายบ่
แม่น สมประแดกเนาะ ขายผมเลย มากินนักต้องมา มันอยู่ในหูกันหน่อยๆโอ้ยังบอกคือเผ็ดเฮ้าเลย อยู่บ่ ซ่อนกันไหม นี่แหละ บาวหอยครับดอกกระเจียว กำลังสอดเลย
มีโอกาสได้โพเล่นบ่
ทำนี่แหละมันแซ่บ ก็ต้องเอาหลายต้องทำหยอด ก็ได้กิน เพิ่มอิ่มเด้อ
อืม
เพิ่มอิ่มเด้อบอกเจ้าของว่า ในรอบหลายมื้อได้กินแซ่บ แบบที่ต้องการนะ
อืม
จันผี
ฝีมือ
กินแซ่บเลย
มีตัวเดียวบ่กล้ากินนะ ไม่เคยกิน
จันผีตัวสีดำเนี่ย อร่อยนะ
เราเกี่ยวไปแล้ว อืม เอาไปเลย
หอมเนาะ
พวกมันใหม่ๆอะ
ไม่แซ่บรสอย่างเลย กินที่หนาแซ่บซะเนี่ยจัดหมด
เนื้อย่างมากกับบ่กินกินยาวเนี่ย
เพิ่นโดนกินเที่ยนึง
รสจอดพี่เตาเลย
ขาดก็ดีสิเนาะมันนี่เนาะ
เอาหวังเนี่ยเดี่ยมๆเนี่ย
กินด้วย
ว่า กลางข้าวควายอยากเก็ดแน่เลย แสบปวดมือน่ะ
กินไม่หยำเรื่องไข่ เขาก็ห้อน เดี๋ยวใหม่
ยังมันล้อมกันนะมันกินดอกเถื่อ
มันดุมดูอยู่
บ่
บันไดเดียว
แสบทุกอย่าง
แต่ทุกอย่างเขาก็เบิดจิบเลยที่ หน้าที่ปมกัน
กินนู่น
ส่วนครับ
มันเห็นดู ไง
เหมือนละ
หัวคนปวมเหมือนวะ
ตำดิบเลย เจ้า แบบ
กินไม่มาเหมือนปะ จะได้ไปแวนหน้าทักเหมือน มันดิบๆมา แซ่บเลยปะ
แซ่บเลย
มันจำหูมือ
แกกินเลย
แซ่บเลย ลงสีจากซาปะ
กลางง่ายจัง
ทอดเนี่ย
ไม่บ่ยากเต้าเสาเนื้อสองตอนเหรอ นักเป็นชั่วโมงเนาะสองตอน
วิธีหันเนาะ
เริ่มแล้วเว้ย
ถือคำงานแซ่บปะ ผักนะ
นี่เอกลักษณ์เลยเอาเกี่ยว หอมหินหิน ห่วงห่วงเหรอ ไม่ต้องห่วง
นก ก็นกยังไม่รู้
โม่อะ นกกระปูดเนี่ยนกกระปูด นกกระปูดนกหยังวะ ฮะโอ้โห
นกกระปีด
นกกด
มันให้กับนกกระปูดป่ะ เกี่ยวกัน
นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายนี่แหละที่นั่น มีเพลงในหนัง ในละคร นี่เหรอ
กินขบจุแมง
ตัวเทิกบ่เป็นไรตัวแม่แซ่บอยู่ ต่อ หอม
มันก็ขาวจ้ะ อันตรายจ้ะขาว
ไม่ได้แมงดาเลยเหมือนได้แมงดาตัวนึงโอ้ยหอมคัก
กลัวกินได้บ่
เจ็ดตัวเดียวพอกระเทือน
ไม่เคยกินหรอก กลัว มันเป็นแต่
ได้
กึบกึบแล้วก็เป็นแต่เลี้ยวพ่นไหม
มันหอมแล้วมันหอมติดปากเลย
มันคือน้ำเนี่ย
เฮ็ดจังได เจ้ากิน กินแบบไหนก็คือเก่ามันตัว เอาเนื้อมันหลด
แซ่บเลย
ขาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มีดแล้วไปจิ้มเหรอ
ตัดเสียนได้ไหม อร่อยตั้งผี กวางงาคนทั้งหลาย
หลายอยู่
กวางงา ไม่ได้กินปนปาก
เลือกเลย
เอาค่ะ คนป่าราคาเลย งานมีค่าบ้าง บ่แซ่บเลย ตามเอื้อนกินเขาเด้อแบบนี้นะ ให้อย่างเดียวเด้อ
กินอีกเทื่อนึงยังมาเลี้ยงรถมันจะกินหลายไป
ไปแล้ว สามเที่ยงมื้อ พักคัก นะใส่พอดีอะ ใส่ให้บ้านเลย
อยู่ต้นหอมเลยวะ
บวบหอมเลย
มันต้องกินยังหมากอยู่
กินเบิ่ง บวบหอมได้พันหน่อยเนี่ย
แซ่บอยู่ จุ่มหน่วยเย็นบ่แซ่บอ่ะ
มันเนื้อแน่นนะ เอาละ
เอาตัว
ใช้แล้วกินเท่าแบบที่น่ะ อะไรแกอยู่ บ่เกลี้ยงตับตำถั่วก่อน ข้าว กี่เตา
จักรจันทร์หลายดน
ใช่เหรอ ขันเนี่ยก็เธอเสียหิมเลย มันจะเป็นอีขิวเนาะ
อะไรเดินวันนี้มีอยู่ในเฟรมเลย เดี๋ยว
แซ่บๆครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสองช่องนะให้เบาๆลงคลิปเมื่อไหร่
ข้างตัดอยู่ครับเดี๋ยวบอกเลยอยู่
โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ่แซ่บบ่แซ่บ